สวัสดีครับเจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ ร้านค้าแห่งความมืด แล้วก็กิจกรรมเติมเงินด้วยนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่าเติมเงินเพียงแค่1เพชรเท่านั้นน้องก็จะได้ตัวละครใหม่นะครับเติมเงิน99เพชรได้ชุด แล้วก็299เพชรเนี่ยจะได้ชิ้นส่วนความทรงจำ 2,100 อันนะครับ ซึ่งก็สามารถเอาไป เรียกได้ว่า up level ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะเดี๋ยวเราเปิดตัวใหม่ให้ดูเลยดีกว่านะครับแล้วก่อนที่จะ ไปร้านแข่งความมืด
I'm the leader of the pack.
ตัวละครตัวใหม่นะครับ ก็ชื่อว่าใน
Ha!
ริ
Bring on the cold!
ลืม add มา <laughs> ลืม add ในริมา <laughs> หรือ add มาวะ ไปดูดิ ฮัลโหลในริในรินายอยู่นี่หรือเปล่าในริ ในริในริ อื่นๆไหม ต้องอยู่นี่แหละ ฮัลโหลในริเอ้ยออกมาหน่อยเอ้ย ในริเอ้ย ตอบเอ้ย เฮ้ยแอปมา โอเค งงมาไปดูดีกว่านะครับไปดูดีกว่าตัวละครครับตัวนี้ก็
I'm the leader of the pack.
มีชื่อว่าไนรินะครับไนรินี่ก็เป็นตัวละครใหม่นะเป็นอารมณ์แบบ
I'm the leader of...
นักปีนเขานะครับนักปีนเขาแบบ
True control is controlling your environment.
ภูเขาหิมะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง skill อ่ะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรากด up level กันเลยดีกว่านะครับก็อันแรกใช้ไว้100บวก500เป็น 600
Adaptation is how we grow.
600บวก1,500เป็น2,100นะครับ
Adaptation is how we grow.
2,100อีก2,500เป็น4,600
Adaptation is how we grow.
ก็เป็น 9,600ก็จะได้เวลเต็มนะ สำหรับ
Adaptation is how we grow.
ไนริ ซึ่ง skill ของไนริทำอะไรได้นะครับ ไนริเนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะมี2ส่วนด้วยกันนะส่วนแรกก็คือเมื่อใช้งาน Ice Wall เนี่ยจะค่อยๆฟื้นฟูความทนทาน 30% ทุกๆ1วินาที อีกอันนึงคือปืนไรเฟิลจู่โจมจะทำความเสียหายต่อ Ice Wall เพิ่มขึ้น 25% อธิบาย part แรกก่อนนะครับ part แรกเนี่ย ฟื้นฟูความทนทาน 30% ใน1วินาทีหมายความว่า ทุกๆ1วินาที Ice Wall น้องจะ เหมือนได้เลือดเพิ่ม 30% นะ สมมติว่า Ice Wall ปกติเลือด100ใช่ไหม โดนยิงไปปังปังเลือดเหลือ50ผ่านไป1วิมันจะกลายเป็น80ผ่านอีก1วิมันจะกลายเป็น110แต่ว่า110นี้มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะกลายเป็น100อันนี้คือในกรณีที่สมมุติเลขมา100นะครับแต่ความจริง Ice Wall เลือดหลายร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้ Ice Wall นี้สามารถรีคือ Ice Wall น้องจะหนาขึ้นมากๆนะครับเอาง่ายๆคือหนาขึ้นมากๆยิ่งศัตรูไม่ยิงนะครับศัตรูแบบเฮ้ยยิงแล้วหลบไปอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัว Ice Wall นี้มันรีความทนทานขึ้นมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยเลือด Ice Wall มันอาจจะกลับมาเต็มเลยก็ได้นะครับก็ ดีนะครับ ส่วนอีก part หนึ่งนะครับ ในเมื่อแบบเป็นตัวที่เก่งกับ Ice Wall แล้วนะครับ แล้วก็เก่งทางด้านป้องกันแล้วก็เก่งทางด้านโจมตี Ice Wall ด้วย ตัวนี้จะเป็น skill ติดตัวนะครับ ใช้ AR นะไรเฟิลจู่โจมคือปืน AR ทั้งหลายนะครับ พวกนี้ อันนี้นะครับ AR ทั้งหลาย นี่ไรเฟิลจู่โจมนะครับ เอรวมอันนี้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฉพาะอันนี้นะครับเซตนี้ จะยิง Ice Wall แรงขึ้น 25%สมมุติว่าปกติน้องยิง 20 นัด ถ้าใช้ปืนใช้ไอเนริน้องจะยิงแค่15 นัดนะครับ ถ้าน้องยิง เอ้ย เหมือนจะรวมอันนี้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจนะ ขอไปเช็คอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าคุณคุ้นเหมือนจะรวมพวกนี้ด้วย เหมือนจะรวมพวกนี้ด้วยนะครับ ลองไปดูนะครับ คือถ้ารวมเนี้ยคอร์ดบอกเลยว่ายิง Ice Wall แบบ ละลายอะละลายใช้เนรินะครับ ก็ถ้ายิง 20 นัด ก็เหลือยิง 15 นัดอะไรอย่างนี้ ถ้าปกติใช้เวลายิง 4 วินาทีก็เหลือ 3 วินาที ปกติถ้าใช้เวลายิง 2.2 วินาทีเหลือ 1.5 วินาที เพราะมันแรงขึ้น 25%อะไรประมาณนั้น อันนี้คือคิดเลขง่ายๆให้ดูนะครับ ซึ่งความจริงอาจจะ ไม่ได้ 4 วินาที หรือว่าอาจจะไม่ใช่ 20 นัดอะไรอย่างนี้นะครับ
Bring on the cold.
ก็แล้วแต่ปืนแล้วแต่อะไรหลายๆอย่าง แล้วแต่ระยะการโจมตีด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าดีนะครับ แล้วก็เติมเงินแค่1 เพชรเท่านั้นนะครับ
I'm the leader of the pack.
ถ้าเกิดใครไม่อยากได้เติมเงิน1เพชรก็รอในอนาคตนะ ก็จะ มีมาขายแบบ 499 เพชร 599 เพชรอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่จะเติมเงิน1เพชรไม่ก็แล้วแต่นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือร้านค้าแห่งความมืดนะครับ จะเริ่มแต่วันที่ 22 ถึง 28 นะครับ ตัวนี้ก็คือร้านค้าแห่งความมืดให้น้องได้ลดราคานะครับ เยอะๆเหมือนเดิม โดยที่ของข้างในเนี่ยของเด็ดๆจะมี 2 อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือตัวเคียวตัวนี้แหละนะ ต้องบอกว่าเป็นเคียวในกิจกรรมพิติกนะ ซึ่งเท่มากๆนะสำหรับเคียวอันนี้ เป็นเคียวไฟสีฟ้านี่เป็นเคียวกะโหลกทอง เซตของพิติกก็ธีมก็คือจะเป็นกะโหลกสีทอง แล้วก็มีสีฟ้ามาผสมเอฟเฟกต์จะเป็นสีฟ้า ส่วนตัวธีมหลักก็จะเป็นกะโหลกสีทองนะครับ ตัว เขาเรียกว่าไงนะ background หรือว่าสีที่เอามาคู่กับกะโหลกทองก็จะเป็นสีแบบคล้ายๆกรมท่าอะไรประมาณนั้นนะ เท่มาก ถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ วันนี้ดู ถือหน้าล็อบบี้ก็จะเป็นแบบนี้
I'm the leader of the pack.
นี่ ส่วนอีกอันนึงที่อยู่ในกิจกรรมพิติกนะครับ ก็คือชุดนั่นเองนะชุดพิติกของเรานะครับ ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับ หน้ากาก เท่มากๆนะอารมณ์เหมือนเป็นแบบว่า นักรบนะครับ นักรบแบบเนียบๆอะอารมณ์แบบ จะอธิบายยังไงเดีย นักสู้แบบที่แบบเนียบๆนิดหนึ่งอะไรเงี้ย นะซึ่งก็เข้ากับธีมเข้ากับแบบ เข้ากับพี่ติ๊กเพราะพี่ติ๊กเขาจะเป็นคนที่แบบว่าดูแบบ ดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ยนะ ชุดนี้ให้ดูเท่มากนะครับนี่ ลายกะโหลก มาดูเทียส่วนกันบ้างนะครับขอเปลี่ยนให้ดูก่อน โอเค part แรกนะครับเป็น part หน้ากากนะครับหน้ากากก็เป็นสีทองดำนะหน้ากากก็สวยนะครับตัวนี้ นะไปใส่กับอย่างอื่นได้หน้ากากมันจะเป็นแบบเหมือนครึ่งล่างของกะโหลกนะครับไม่มีครึ่งบน ส่วนตัวเสื้อนะข้างในก็จะเป็นเสื้อคอเต่านะครับแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ต ใช่ เสื้อว่าแจ็คเก็ตไหมเสื้อกั๊กแต่ข้างนอกจะเป็นตัวสูทนะครับแต่ว่าเป็นสูทที่มีความลุยๆหน่อยไม่ใช่สูทแบบเนี้ยบนะครับเป็นสูทที่แบบพร้อมบวกนะมีการใส่สายสะพายปืนนะครับใส่ลูกกระสุนแล้วก็เหมือนเมนตาแบบอันนี้จะคล้ายๆตรา ยศอะไรประมาณนั้นนะครับ ข้างหลังก็เท่นะครับ รองเท้านะครับรองเท้าจะเป็นบูทสีดำทองแล้วก็มีติดกระโหลกสีทองตัวนี้ ส่วน part ที่เหลือนะครับก็ ตื้ออะไรชัดนี่ชัดดี เอาหน้ากากออกกัน นี่ทรงผมนะครับทรงผมปัดข้างนะครับตัวนี้เท่มากๆนะเป็นการปัดข้างสี เงินเงินนะไม่ขาวล้วนนะจะเป็นสีออกเงินเงินหน่อยสีไม่จะออกแบบ ขาวฟ้าๆนิดนึงออกเงินเงินนิดนึงนะตัวนี้ก็สวยดี นี่นะครับ ต่างหูด้วย แหมเท่จริง นะ อีก part หนึ่งก็คือกางเกงนะครับกางเกงตัวนี้ก็สวยนะเป็นกางเกงขาสามส่วนนะครับมีลายกระโหลกนะนี่อยู่ที่ เข็มขัดลายกระโหลกแล้วก็มีลายข้างๆด้วยเป็นคล้ายๆปีกนะครับ สีน้ำเงินเข้มนะครับกรมท่า เท่ปะล่าเท่อยู่ ครับ ถ้าอยากใส่กางเกงสีอื่นบ้างนอกจากสีดำนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่สวยนะสำหรับกางเกงพิติกอยู่ในร้านค้าแห่งความมืดนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอย่าลืม 22-28 นะครับส่วนกิจกรรมเติมเงินก็พร้อมกันเลยนะครับ 22-28 เติมกันได้ยาวๆนะครับอยากเติมวันไหนก็เติมอยากเข้าร้านค้าแห่งความมืดวันไหนไปเอาเคียวไปเอาชุดพิติกก็เชิญนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย